กับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมดาริปปอวันนี้ผมจะมาสอนลง map ด่านใหม่นะ ใน map All Star Tower Defense นะฮะ นี่ปีกเป็นแบบนี้นะ นี่สวยงามไปเลยทีเดียวนี่มีอะไรไม่รู้ข้างหลังด้วยนะ ก็ผมจะมาสอนทำการดูโอนะ ไม่ใช่โซโล่แต่สูตรนี้ก็สามารถโซโล่ได้นะ อ่า ตัวละครที่เราต้องใช้นะ ก็มีตามนี้เลยนะเป็น player หนึ่งและ player สองนะ ประมาณนี้เลย ส่วนถ้าจะให้โซโล่เนี่ยก็จะมีผมก็จะใช้เซตเซต player หนึ่งก็คือมีบูมาหนวดดำคิวกาเมสโจทาโร่ฟิเซอร์ แล้วก็ เออร์วิน ซึ่งออฟเนี่ยเราต้องใส่ควรใส่เลยนะจำเป็นต้องใส่คิวกาเมสฟิเซอร์เนี่ยใส่ออฟฟิเซอร์นะ แล้วก็ เออร์วินเนี่ยไม่ต้องใส่ก็ได้นะหรือจะใส่ออฟบอมบ้าก็ได้นะเพราะเพราะว่ามันช่วยได้เยอะเลย อ่าเดี๋ยวเราไปเข้าเกมกันเลยดีกว่า จะได้แบบเข้าใจง่ายๆนะ อ่าเมื่อเราเมื่อเราเข้าเกมมาที่เรียบร้อยให้ผู้ player player หนึ่งเนี่ยทำการวางเจ้าคิวกาเมสนะ วางตรงนี้เลย ปรับ เราไม่ต้องปรับอะไรนะ ปรับเป็น first ได้แหละแล้วก็ ก็เลือกเลือกระดับความยากว่าเอาแบบไหน ซึ่งก็ต้องก็ต้อง normal อยู่แล้ว extreme มันยากเกินไป player สองก็วางบูมาไปนะ วางบูมาแล้วก็อัปเกรดขั้น ถ้าไม่มีออฟก็ ไม่ก็ไม่สามารถอัปเกรดได้นะ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเร่งแล้วกันนะ ตอนนี้เราก็ตั้งแต่ wave แรกจนถึง wave ที่ประมาณ wave ที่สามที่สี่เนี่ย รอจนกว่ามอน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 ที่แบบแบบมีหลุดมีตัวหลุดมานะ ตัวนี้ตรงนี้ช่วงเป็นเป็นช่วงของกิวกาเมสนะ แล้วก็ เราก็ฟาร์มบูมาไปเลยนะ นี่กิวกาเมสก็ตีสบายมากเลยนะ มีตัวแอร์จะมีตัวแอร์ช่วง ช่วง wave สองนะ ก็เราไม่ต้องไปใส่ใจนะ เพราะว่าตัวแอร์ยังไงมันก็เดินช้านะ นี่กิวกาเมสตีสบายมากเลย นี่ สบายจัดนะแล้วถ้าแล้วทีนี้เมื่อตังตังตังมาแล้วเนี่ยแล้วก็วางบูมาเลยนะ วางบูมาแล้วก็อัปเกรดไปขั้นขั้นสองขั้นเราวางไว้เรื่อยๆนะ จนกว่าตัวตัวตัวมอนตัว monster จะหลุดนะ เดี๋ยวเราเร่งคลิปเลยดีกว่านะ
Yeah. They say she's too hot, they say she's too cold. Where she came from, nobody really knows. They say she looks young, but say she acts old. From everything I've heard, she gets out of control. And all the boys say she was sent from the heavens. But I'm not too sure that this girl is a blessing. She's got the devil's eyes and
อ่าและเมื่อใน wave ที่ห้านะ เมื่อ ตัวมีตัวหลุดมานะ ให้เราทำการวางฟิเซอร์นะ player หนึ่งวางฟิเซอร์เลยนะ นี่ วางไป ถ้าถ้า player มันหนึ่งไม่วางก็ player สองวางช่วยก็ได้นะ ถ้าสมมติว่า player หนึ่งแบบตีไม่ทันอะไรพวกนี้นะเราก็วางช่วยไปเลยนะ แต่ ด้วยความที่ว่าฟิเซอร์มันตีเหลือๆนะ ตีสบายมาก ฟิเซอร์ก็อัพขั้นมันด้วยนะ ประมาณขั้นสองขั้นพอนะ เอาประมาณสักสองขั้นนี่แหละ อย่างต่ำสุดแล้วเราก็เอาเงินมา อัพบูมานะ อัพไปเรื่อยๆเลย ส่วน player สองก็ อัพอัพเงินไปเรื่อยๆนะ player หนึ่งแล้วก็อัพขั้นไปถึงจนถึงแบบตีเป็นจานหมุนนะอ่า player สองก็ไม่มีหน้าที่ครับ ตอนนี้ก็ วางบูมาอัพตังไปก่อนนะ ช่วงนี้ player หนึ่งก็น่าจะหนักมือไปนิดนึงนะ แต่ก็ ไม่ถึงกับหนักมากนะ อ่า ก็มีตัวมาให้ฟิเซอร์จัดการไปนะ นี่ ตีไปเรื่อยๆเลยฟิเซอร์เนี่ย โหดอยู่แล้วนะ meta นี้เนี่ย แต่ไม่รู้หลังอัปเดตเนี่ย จะ ดีเหมือนเหมือนอัปเดตนี้ไหมนะ โอเค แล้วก็อัพไปหนึ่งขั้นนะ ให้มันตีไหว player สองก็ทำการเริ่มวางคูมะได้เลยนะ เพราะว่าฟิเซอร์เริ่มตีไม่ไหวแล้ว นี่ เราก็ทำการวางฟิเซอร์นะ ป้อมเนี่ย แนะนำนะ player หนึ่งเนี่ย ให้ป้อมประมาณสี่ป้อมพอ ส่วน player สองเนี่ย แนะนำให้ประมาณแปดป้อมไปเลยนะ ถ้าถ้าถ้ากลัวกลัวกลัวเงินไม่พอก็ประมาณสักหกเจ็ดป้อมประมาณนี้แหละครับสำหรับบูมานะ เพราะว่าคูมาเนี่ยมันต้อง ใช้เงินแพงอยู่พอสมควรนี่ฟิเซอร์ก็ตีตีตีอ่าแล้วก็อัพไปนะหนึ่งขั้นให้มันตีแบบจานหมุนแล้วนะ ตอนนี้ไม่ใช่จานหมุนนี่เป็น อุกกาบาตนะอุกกาบาตแล้วก็อัพไปอัพเกรดไป มีเงินบูมาให้ลงบูมาอย่างเดียวนะ เพราะว่า ฟิเซอร์มันตีเหลือๆนะ เล่นหลัวๆมีตีเหลือๆคูมะก็ช่วยตีด้วยนะ นี่ฟิเซอร์ก็สบายมากเลยนะ คือมีตัวฟิเซอร์นี่คือสบายมากเลยนะ ไม่มีฟิเซอร์ให้ ให้เอาลอยได้ไหมก็ ก็แนะนำให้เอาคูมะดีกว่าลอยนะ เพราะลอยไม่ค่อยช่วยอะไรมากนะ ถึงตีเร็วก็เท่านั้นแหละครับ สู้ฟิเซอร์ตอนนี้ไม่ค่อยได้นะ ใส่ออฟมาแล้วก็อัปเกรดไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้ก็ wave ที่แปดเลยนะ player สองก็เริ่มอัพอัพคูมะไปด้วยนะ player หนึ่งก็อัพให้ max เลยนะ นี่ พออัพ max แล้วเราก็เริ่ม วางบูมาได้เลยนะ เริ่มอัพบูมาให้ครบสี่ป้อมได้เลยนะ แต่ตอนนี้เงินยังไม่พอนะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาบอกอีกทีนึงนะ เดี๋ยวเราทำการเร่งไปก่อนเลยนะ
I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to I don't want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path, if you want it bad, I'm gonna show you where it's at, yeah, how you
อ่า เมื่อ wave ที่สิบสองแล้วนะ ให้เราอัพฟิเซอร์ไปเลยนะ สามขั้น แล้วก็ เดี๋ยวทำการปิดเอฟเฟกต์แป๊บนะ lag มากเลย นี่แล้วก็อัพฟรีเซอร์ไปเรื่อยๆนะ ส่วน player สองก็อัพคุมะให้ max เลยนะ หรือจะอัพแค่สี่ขั้นก็ได้นะ แล้วก็เอาตัวเสริมอย่างเอสคานอมาช่วยนะ แต่ว่าเพื่อนผมมันบอกว่าเอออยากได้ damage เยอะๆก็เลยอัพ max เออผมก็ไม่ขัดนะ เพราะว่า damage มันเยอะจริงนะคุมะนี่ แต่ตีช้าไปนิดนึงนะ มีมีนิดนึงอะเยอะเลยแหละ นี่ เอา wave สิบสองแล้วเราก็ทำการวางหนวดดำนะ ให้ player สองวางหนวดดำนะ player หนึ่งไม่ต้องวางหนวดดำก็ได้นะ ถ้าไม่มีหนวดดำก็เอาตัวอื่นมาก็ได้นะ ตัวหยุดเวลาอะไรพวกนี้ อ่าคูม่าเราก็ครบไปที่เรียบร้อยแล้วนะ คูม่าเนี่ย player สองก็อัพจนถึงเวล อัพจนถึงแปด แปดป้อมนะ อืมแปดป้อม player ส่วน player player หนึ่งเนี่ยสี่ป้อมก็พอนะ player สองเนี่ย เราต้องใช้เงินอย่างมหาศาลนะ เราเลยต้อง เออ วางแปดป้อมนี่แหละ เราวางไปเรื่อยๆจนถึง wave สิบสามแล้วเราหยุดนะ นี่ เราก็วางไปสี่ป้อมเองนะ ก็ได้เงินเยอะนะเพราะฟรีเซอร์เนี่ย ราคามันถูกนะ แต่ไม่รู้ว่าหลังจากอัปเดตเนี่ย ราคามันจะแพงขึ้นไหม แต่นี่เราก็อัพไปนะ นี่ player สองก็วางคูมะ player หนึ่งก็วางฟรีเซอร์นะ สลับกันไป นี่เราก็วางให้ครบเลยนะ อัพให้ครบเลย นี่ครบแล้ว ครบแล้วนะ เดี๋ยวเราจะทำการวางเออร์วินนะ เดี๋ยวเราจะ buff เออร์วินนะ หลังจากที่วางฟรีเซอร์ครบแปดตัวไปที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่เราก็วางนะ ตอนนี้เงินหมดรอเงินก่อนนะ รอเงินไปก่อนนะ อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปทำอะไรนะ ตอนนี้รอเงินก่อน อ่า skip wave เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็เริ่มวางเออร์วินได้เลย ปั๊บ วางไปอีกตัวหนึ่ง จากนั้นเราก็ขายบูม่าเลยนะ ทั้ง player ทั้งทั้งทั้งสอง player แล้วก็ขายบูม่าไปเลยนะ เพราะว่าจะได้เงินอย่างมหาศาล นี่เราได้เงินเยอะแล้ว เราก็ buff ไปก่อนเลยนะ เราทำการ buff บนนั้นก็นับไปด้วยหนึ่งถึงหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็เออ buff ไปต่อ จากนั้นให้ player หนึ่งวางกิลกาเมสนะ เพื่อเป็นการช่วยต่อเลือดนะ นี่เอาไปให้ max เลยนะ เพราะว่ามันจะช่วยต่อเลือดได้ดีเลยนะ เพราะเพราะเรามีออฟไฟด้วยไง มันตีตีตีละศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งเนี่ยศูนย์จุดหนึ่งวิก็ตีตีเป็นพันหนึ่งอ่ะหนึ่งวิก็เกือบหมื่นหนึ่งอ่ะเออ ก็ได้ได้เยอะอยู่พอสมควรนะ ต่อเลือดมอนได้เยอะมากๆเลย นี่เราก็ buff ไปนะ นี่ player สองก็ทำการวางโจทาโร่ได้เลยนะ player หนึ่งก็ช่วยช่วยวางโจทาโร่ไปเรื่อยก็ได้นะ นี่แล้วก็ตอนนี้เราก็ไม่ไม่ไม่ต้องไปสนใจนะ เดี๋ยวเราวางกิลกาเมสไปก่อนนะ กิลกาเมสเนี่ยไอตัวที่สองเนี่ยเราอัพไปแค่สามขั้นก็พอนะ เพราะว่ามันกินเงินเยอะมากๆเลยนะ นี่ถ้าเงินเหลือเรารอเงินจากมอนเลยนะ ตอนนี้ก็สบายมากๆแล้วเราปล่อยเรา player สองเนี่ยก็ ทำหน้าที่ ทำหน้าที่หยุดเวลานะ ถ้าสมมติมอนแบบหลุดขึ้นมานะ ส่วน player หนึ่งก็มีหน้าที่ buff นะ นี่เขาก็จะทำการวาง เอสคานอช่วยนะ เพราะว่าเขาเขาไม่มีตัวตัวสร้าง damage แล้วนะ คุมะมันราคาแพงเกินนะ นี่เขาก็บอกว่าเออ เอาคุมะช่วยได้ไหมผมก็บอกเออช่วย นี่ก็เอสคานอก็ช่วยได้เยอะเลยนะ นี่ กิลกาเมสตอนนี้ แนะนำให้วางแค่สองตัวนะ เพราะว่ามันราคามันเยอะมากๆเลยนะ กินราคาเนี่ย buff หมดแล้วก็ buff นะ ตอนนี้ก็ เข้าสู่การ buff เป็นที่เรียบร้อย อ่าแล้วเราก็อัพไปเลยนะ นี่มันจะมีมอนหลุดมานะ เพราะว่าตะกี้ตะกี้มัน buff ไม่ทันนะ มัน buff ช้านะ ไม่ใช่ buff ไม่ทัน แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าคิวกาเมสเรามีเรามีคิวกาเมสเรามีคุมะ มีฟิเซอร์นะ ตีไปเยอะ นี่ ถ้าสมมติว่ากลัวไม่ไหวก็วางโจทาโร่เพิ่มเลยนะ นี่มอนก็ เยอะอยู่พอสมควรแต่ด้วยความที่เส้นเส้นทางมันยาวมันยาวมากๆเลย แล้วก็ เออ auto skip ดีกว่านะ นี่ ให้เรามาทำการวางเอ้ยทำการขายกิลกาเมสข้างหน้าทิ้งนะ เพราะว่ามันหมดประโยชน์แล้ว อ่าแล้วก็รีบ buff เออร์วินด้วยนะ สำหรับ player หนึ่งนะ player หนึ่งไปขายกิลกาเมสแล้วที่จริงขายตั้งแต่ wave wave สิบสิบสิบสองก็ได้มั้ง wave wave ที่เจ็ดที่แปดก็ได้อ่าเราขายเลยแต่ ตอนนี้ก็ ขาย ที่ผมผมก็ขี้เกียจนะเลยค่อยไปขาย wave สิบห้าเลย นี่ buff หมดก็ buff นะ คลิปนี้อาจจะดูแบบ เออมั่วๆนิดนึงนะ เพราะว่าผมอะต้องการให้แบบต้องการให้มีคนแบบผ่านด่านนี้กันนะ ด่านนี้มันง่ายมากเลยนะ อ่าแล้วก็อัปเกรดไปเลยนะกิลกาเมสสามขั้นพอนะ เราจะวางโจทาโร่เพิ่มนะ กันกันไง กันให้ให้โจทาโร่มันช่วยช่วยช่วยกันนะ เพราะโจทาโร่เนี่ยตีตีตีทีนึงก็หมื่นหนึ่งแล้วนะ แต่ว่าตีเดี่ยวนะ ไม่ได้ตีเป็น เอ แอล อี แต่ก็ช่วยได้เยอะนะ แล้วก็รอไปนะ นี่ สบายบือเลยนะ ไม่รู้ว่าไปคำไม่ไม่รู้ว่าเอาคำนี้มาจากไหนนะ <laughs> นี่ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ คือเป็นช่วงของการ รอรอบอสมาแค่นั้นเท่านั้นเองครับ เพราะว่าสบายนะ คูมะเนี่ย แล้วแต่คนเลยว่าจะจะอัพเต็มหรือไม่อัพนะ แต่ ผมว่าอัพเต็มเนี่ยน่าจะดีกว่านะ เพราะว่าตีทีได้สี่หมื่นเลย อ่าแล้วก็วางคูมะนะถ้ากลัวพลาดแต่ผม ตอนแรกผมกลัวไงว่า เอ้ย จะไหวเปล่า เพราะว่าเห็นมอนมันแบบมันเยอะมากเลย นี่เพื่อนผมก็หยุดเวลาไปเซตหนึ่งนะ เพราะว่ากลัวกลัวแบบมันมากันเยอะไง กลัวตีไม่ทัน นี่ผมก็ทำการช่วยไปนะ เพราะว่าผมก็กลัวเหมือนกันว่า เออ มัน มันจะเข้าป้อมไหม เพราะมอนมา มาแต่ละทีนี่เลือดเป็นหมื่นอะ เลือดเป็นหมื่นคือเยอะมากๆเลยด่านนี้ บอสก็เลือดประมาณสักเจ็ดล้านนะ เท่าที่ผมดูมา เจ็ดแปดล้าน เกือบสิบล้าน คือเยอะอยู่พอสมควรเลยนะ สำหรับดูโอ แต่ไม่มีปัญหานะ ถ้าคุณมีฟิเซอร์หรือคูมะนะ หยุดพูดมากแล้วก็ ทำการ buff ซะ เออ ตอนนี้ก็สบายมากเลยนะ พอ ตัวโคนเริ่ม เริ่ม พอตัวโคนมาก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยมาแบบ มาแบบ เยอะเหมือนเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนนี้คือตัวโคนมาทีนึงแบบเยอะมากเลย นี่แล้วก็ทำการดู อ่า บอสมาแล้วนะ บอสมาไปที่เรียบร้อยเลือดเท่าไหร่เอ่ย เลือดเจ็ดล้านนะ จริงหรือเปล่า เจ็ดล้านแสน ดูก่อน ดูให้ดีก่อน หน่วยสิบร้อยพันหมื่น อี แสนล้านตะกี้ อะไรไม่รู้ แต่ล้านหนึ่งเจ็ดล้านนะ เท่าที่ตอนนั้นผมไป นับมาก็เจ็ดล้านนะ แล้วก็ buff เออร์วิน นี่ตัวโคนมา เมื่อก่อนนี่ถ้าตัวโคนแบบแตกนี่คือแบบบรรลัยเลยนะ สำหรับ Extreme ตอนนี้คือ Extreme คือแบบโคนแตกก็งั้นๆแหละ แต่นี่มัน normal mode ก็ไม่ต้องไปสนใจนี่ เลือด เลือดก็เยอะนะ แค่ตัวโคนก็เลือดเยอะมากๆเลยอ่ะ นี่เราก็ทำการหยุดเวลาไปเซตหนึ่งนะ ฝั่งนู้นก็ถ้าหนวดดำโจมตีก็ขายทิ้งแต่เพื่อนผมบอกว่า กลัว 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 กลัวไม่โดนสโลว์ผมก็เออ ไม่เป็นไร ไม่ได้ห้าม นี่เลือดแบบลด ลดอย่างรัวเลย เพราะเรามีกิลกาเมสแล้วลดรัวมากเลย ปุ๊บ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  อ่ะ นี่ วันนี้แบบ บอสเดินช้ามากเลยนะ อ่า มีเสียงก็ขออภัยด้วยนะ ผมพากในมือถือนะ ต้องขอ ขออภัยด้วยนะ เสียง เสียงแจ้งเตือนอะไรก็ รบกวน ก็ขออภัยด้วยนะ <laughs> นี่ บอสเข้าใกล้มาก็คุมะฟีเซอร์อะไร ตีกันมา ตีไปตีมา นี่ คือ กว่าบอสจะตายเนี่ย ก็นานจะพอสมควรนะ ระหว่างนี้ก็ ผู้เล่นสองกับผู้เล่นหนึ่งแทบไม่มีอะไรแล้วนะ ก็แค่ทำการรอ รอ รอ รอบอสตายนะ นี่สบายมากเลยนะ ถ้าไม่มีฟีเซอร์เนี่ยให้เอาคูมะมานะ สำหรับผู้เล่นหนึ่งนะ ส่วน ผู้ ผู้เล่นหนึ่งเนี่ย ถ้าไม่มีหนวดดำก็ให้ผู้เล่นสองเอาหนวดดำมานะ เท่าที่ อันนี้คือผมบอกนะ ผมบอกไว้ก่อนสำหรับใครที่ไม่มี ส่วนออฟเนี่ย ไอออฟบูมาเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะ แต่ผมใส่เพราะว่า เออ ไหนๆก็มีแล้วใช้ ใช้ให้ครบหน่อยนะ อันนี้เพื่อน เพื่อนผมก็หยุดเวลาไปนะ หยุดเวลาไปใส่ แล้วก็ buff เออร์วินนะ buff อย่าขาดนะ ถ้าขาดคือบรรลัยเลยนะ ก็มีเสียงสั่นก็ขออภัยนะ ไม่รู้สั่นอะไรนักหนา นี่ คือสบายมาก แล้วก็รอรอความตายตอนนี้เลือดลดลดมารัวๆมากเลยแล้วคือไหลเป็นน้ำเลยอ่ะเพราะว่ามันมีกิลกาเมสช่วยไง นี่ถ้าเราไม่วางกิลกาเมสก็วางเจทาโร่แบบเยอะๆเลยก็ได้นะแต่ผมวางกิลกาเมสดีกว่า ว่ายังไงสักกิลกาเมสเลยตีแบบรัวมากเลย ทั้งรัวทั้งรัว สุดยอดจริงๆเลยกิลกาเมส นี่ ใกล้จะตายแล้วครับตอนนี้ เพื่อนผมก็ขายนะแล้วก็มาวางเจทาโร่เพิ่ม นี่ อ่าผ่านนะครับโอ้เป็นเป็นการผ่านที่ง่ายมากๆเลยนะนี่ easy จริงเราได้ตัว ตัวมาแล้วนะนี่ ก็สบายมากๆเลยนะ easy โคตรๆเดี๋ยวเราตัดไปตอน ตอนเข้าเกมเลยดีกว่านะ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับ เอ่อการสอนผ่านด่านคิริโตะนะเป็น ครั้งแรกเลยนะที่ผมสอนทำการสอนนะสำหรับใครที่สงสัยอะไรก็สามารถถามผมได้นะว่าเออตัวนี้เอาไปแทนตัวนี้ได้ไหมหรือพี่ครับใช้ตัวนี้ได้ไหมครับหรือพี่มีสูตรมีสูตรที่โซโล่ได้ไหมครับอ่าเดี๋ยวผมจะทำนะสูตรแบบโซโล่แบบเดียวๆเลยนะ อ่าแต่ตอนนี้ก็เอาดูโอไปก่อนนะเพราะว่ายังไงมันก็ยังมีคนที่ยังโซโล่ไม่ผ่านนะอ่าผมก็ดีใจนะให้ทั้งดูโอทั้งโซโล่เลยนะเดี๋ยวโปรดรอติดตาม คลิปต่อไปได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ